You know we always hit the bullseye.
สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะนะคะคุณลูกค้าที่ขับดีๆ ช่วงล่างดี แล้วก็แบบว่าเครื่องก็คือดีมาก แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยแสดง TOYOTA REVO นะคะ 2.4 ENTRY PRERUNNER นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าของเขากันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากสีตัวเรือนเลยลูกค้า สีตัวเรือนก็จะเป็นสีเทาเข้มแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีด้านหน้า สีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ คุณลูกค้าไม่มีเศษหินกระเทาะเลยสวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย คุณลูกค้าโคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างแบบนี้เลย เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยรถคันนี้สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นรอยขนแมวเท่านั้นเลย ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ แล้วก็ไม่มีรอยบุบใหญ่ ๆ เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อเขาก็จะยกสูงแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ เป็นสีทองบอกเลยว่าซึ่งเข้ากับตัวรถมากเท่มากนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของขอบยางนะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ โอเค แล้วก็ดอกยางนะคะ คุณลูกค้าดูเลยยังแบบว่าหนาๆแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ ยังใช้ได้อีกปี 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ ก็จะหมดวันที่ 23 เมษายนปี 66 นะคะ ภาษีไม่ขาดแล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวไกลนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีแบบโครเมียมแบบนี้เลย คุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีตำหนิเลยสวยงามมาก แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ด้วยเป็น LED ด้วยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับกันสาดนี่ที่สภาพสวยงามแบบนี้เลย ลูกค้าไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มดำติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยนะคะ แล้วก็นี่ตรงขั้นบันไดอะไรต่างๆ สภาพยังโอเคมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีแค่รอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ นี่เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้า คันนี้คือสวยงามจริงเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ แล้วดูเม็ดอาร์คเขานะคะ เต็มชัดทุกเม็ดเลยนะคะ ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็ไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลยนะคะ สวยงามมากๆขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ แต่รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพก็คือไม่มีรอยขาด แล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าสภาพยังโอเคมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดแคปของเขากันดีกว่า คันนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้แบบนี้เลยลูกค้าสะดวกสบายมากๆ แล้วดูตรงแผงข้างแคปเขานะคะ คุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้า เป็นรถกระบะที่แบบว่าไม่ค่อยติดโทรมเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะอยู่นะ ลูกค้าหยงแนะนำเป็นคันนี้เลยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เพราะว่าเขาเติมเป็นดีเซลด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นกระบะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยลูกค้าขนของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟยังติดทุกดวงอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็นี่ขั้นบันไดอะไรก็คือ สภาพสวยงามนะลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลย ไม่มีรอยบุบแล้วก็ไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันดูนะคะ นี่คุณลูกค้าบอกเลยว่าด้านในกว้างขวางมาก แล้วก็ดูรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้น คุณลูกค้าแต่ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ทางเรามีรับประกันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเม็ดอาร์คอะไรของเขานะคะ จะเป็นยังไง เปิดกันให้ดูสีด้านแบบนี้เลยลูกค้าไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วนะคะ มาดูเลยนะคะ ยางก็คือยังแน่น ๆ อยู่เลยลูกค้าแล้วดูเม็ดอาร์คสวยงามมาก ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยนะคะคันนี้แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้าสีเช่นเดียวกันเลย แล้วก็สภาพก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ปุ่มทุกปุ่มก็ยังติดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดแคปด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่แคปก็คือเปิดได้เป็นปกติไม่มีฝืดเลยลูกค้า นี่แล้วก็ดูแผงข้างด้านนี้สวยงามมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพก็คือสมบูรณ์แบบจริง ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค เข้ามานั่งด้านในแล้วนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อย คันนี้ก็จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำตกแต่งด้วยสีเทาด้านบนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สะอาดสะอ้านมากคุณลูกค้ารถกระบะไม่ติดโทรมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ขวามือก็เปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรได้นะคะ แล้วก็ บอกเลยว่าการบังคับพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นปกติดีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีไฟขึ้นโชว์นะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ นี่ปุ่มที่เป็นออโต้นะคะ ก็เป็นระบบปกติทุกอย่างเลยลูกค้าคันนี้ก็คือไม่รวนเลยใครที่กำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดจริง ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้ามาเป็นสีดำแบบสวยงามแบบนี้เลย ไม่มีตำหนิเลยลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลยนะคะ สวยงามมาก มาพร้อมกับแอร์2ช่องแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเย็นเย็นไปถึงด้านหลังแน่นอนคุณลูกค้าแอร์แบบว่าไม่ต้องเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็นี่มีนาฬิกาอะไรบอกคือตรงทุกอย่างนะคะ แล้วก็คันนี้นี่มีจอมีเดียมาให้แบบ ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็เป็นระบบ touch screen แบบนี้ด้วยนะคะ คือสวยงามมากแล้วก็ระบบไม่มีรวนแบบนี้เลย ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย ตรงนี้ก็จะสามารถเสียบสาย USB ได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test ระบบของเขานะคะ ด้วยการเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยกันดีกว่าค่ะ นี่คุณลูกค้า เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เป็นปกติ แล้วก็ระบบไม่มีช้าเลยนะคะเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะคะ นี่คุณลูกค้าหมุนหมุนได้ทุกปุ่มเลยนะคะ ไม่มีปุ่มไหนพังเลยนะคะ นี่แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้ 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ระบบธรรมดานะคะ คุณลูกค้าเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็สภาพเกียร์ก็คือสวยงามมาก มีแค่รอยแบบขนแมวเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเลยลูกค้านอกนั้นก็คือ perfect เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มเป็น Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ด้วย ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอายังไงนะคะ อันนี้ก็คือสามารถขึ้นเขาลงเขาได้อะไรสบายเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถวางได้ 1 แก้วนะคะ แล้วก็ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ ที่เก็บของก็คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ไม่มีตำหนิเลยสวยงามมากๆ โอเค มาในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ คุณลูกค้าสีดำนะคะ สภาพเบาะสวยงามจริงๆคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้าคือแทบไม่มีรอยเปื้อนเลยลูกค้า สภาพก็คือสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฟองน้ำไม่มียุบตัวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าดูที่บังแดดเขายังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลย คุณลูกค้าไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวจริง ๆนะคะ เปิดมาตรงนี้ไม่มีกระจกให้นะคะ คุณลูกค้าแต่ตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้แล้วก็มีที่ใส่แว่นตาให้1อันนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟนะคะ คุณลูกค้านี่ติดทุกดวงแน่นอนนะคะ สวยงามมากบอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าย้ำกันอีกทีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามันจะแคบหรือว่ามันจะกว้างขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคคุณลูกค้าเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ให้เห็นถึงความกว้างขวางนะคะ เข้ามาแล้วนะคะคุณลูกค้าด้านในนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่แคบมากแล้วก็ไม่กว้างขนาดนั้นนะคะ คุณลูกค้าแต่นั่งได้ปกตินะคะ นั่งได้ 3 คนไม่มีเบียดแต่เข่าอาจจะงอเล็กน้อยนะคะ คุณลูกค้าตามปกติของกระบะที่แบบแคบเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าเบาะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าๆหน่อยนะคะ สภาพของเบาะคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลย สวยงามมากๆบอกเลยว่าคันนี้สภาพด้านในยังดูใหม่อยู่เลยนะลูกค้าไม่มีติดโทรมใดๆทั้งสิ้นนะคะบงเพดานอะไรก็คือแทบไม่มีรอยเปื้อนเลย สวยงามจริงสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันดีกว่าค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าดูตัวเครื่องได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Toyota เลยลูกค้ากรอบเครื่องสวยงาม แล้วก็เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะคุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนเม็ดอาร์คอะไรยังสวยงามแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้น็อตแทบไม่ขยับเลยลูกค้าสวยงามจริงๆสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ มีพี่กูสเปชั่นนะคะ มาตรวจสอบกว่า 344 จุดเลยนะคะ ว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็ขนาดเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะ เติมน้ำมันดีเซลนะคะ คุณลูกค้าย้ำกันอีกทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถกระบะสุดเท่ของเรานะคะ นั่นก็คือ TOYOTA REVO SMARTCab นะคะ 2.4 ENTRY PRERUNNER นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2021 นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 25,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะจะอยู่ที่ 588,000 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพราะว่าสภาพเขาคุณลูกค้าสวยงามนางฟ้าเลยนะคะ ด้านในคือไม่มีติดโทรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะ ทาง 84 คาของเรานะคะ ก็รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 084 88 8844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
You know we always hit the bullseye.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.